ประมาณ สิบห้า วันหรือ สอง อาทิตย์ เพื่อนๆก็จะเห็นสังเกตเห็นได้เลยว่าตุ่มตาดอกน้องจะติดขึ้นมาเป็นตุ่มเป็นเม็ดๆๆเล็กๆนะครับบังคับให้น้องเขาติดดอกวันนี้เขาจะเรียกว่าวิธีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะวันนี้จะมาเจอในเรื่องของการปลูกมะนาวนะครับใครที่กำลังปลูกอยู่เนาะมะนาวสายพันธุ์ที่เพื่อนๆชอบปลูกกันมากที่สุดคือมะนาวพันธุ์ดูไบใช่ไหม ปลูกมะนาวสายพันธุ์ดูไบปลูกที่ไรมีแต่ใบไม่มีลูก <laughs> ปลูกมะนาวก็ได้แต่ใบปลูกมะกรูดกับไม่มีใบซะงั้นเนาะวันนี้มาแจกสูตรวิธีการกระตุ้นให้มะนาวติดดอกนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ผมเคยพูดประจำว่าผมจะมีการกระตุ้นให้ น้องมาพร้อมที่จะมีการเบ่ง ให้ติดดอกนะครับอันดับแรกเพื่อนๆสังเกตดูใบก่อนนะ ใบบริเวณขอบเนี่ยเห็นไหม เห็นสีเขียวอ่อนๆไหมเนี่ย ชุดนี้คือการพร้อมแล้วในการกระตุ้นการติดดอกนะครับ มาเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ชุดที่ไม่ได้ไม่ได้มีการบำรุงต้นเนาะแต่ก็ฉีดบำรุงดอกไป ก็สรุปว่าติดดอกเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมต้นที่ผมไม่ได้บำรุงนะแต่ผมฉีดให้มันติดดอกก่อน จะได้ให้เห็นผลว่ามันสามารถทำให้ติดดอกได้จริงๆเห็นไหม มันสามารถทำให้ติดดอกได้จริงๆถึงแม้ต้นยังไม่พร้อมเนาะแต่วิธีการนี้มันจะทำให้ต้นอดอกมีอัตราการหลุดร่วงที่ คือมันไม่พร้อมที่จะติดติดดอกอะ เนาะมันก็จะหลุดร่วงแต่ถ้าเราบำรุงใบให้มันสมบูรณ์นะครับ ติดดอกปุ๊บติดติดเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะครับไปไปดูวิธีการเร่งดอกกันวันนี้ถ่ายมันฝนจะตกนะ นี่ฝนจะตกนะครับแต่ก็อยากจะมาทำให้เพื่อนๆดูกันนะครับตัวที่จะทำการเร่งดอกวันนี้เขาจะเรียกว่าวิธีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเนาะพอต้นต้นพืชถ้าเราไม่อัดให้มันมีดอก ยังไงเขาก็ติดดอกอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของต้นพืช มันจะติดดอกเร็วขึ้นเพื่อนๆไปใช้เป็นตัวนี้ยาพารา ใช้ยาพาราอยู่ที่หนึ่งเม็ด หนึ่งเม็ดพอแบบนี้นะ ผมจะใช้วิธีการนำมาบดละเอียด ด้วยวิธีการตำเนาะใครมีเวลาเหลือเฟือก็ใช้เป็นวิธีการละลายน้ำเฉยๆก็ได้ ผมใช้เป็นวิธีการตำ ตำแบบนี้ มันจะเร็วกว่าเนาะ มันจะได้ล่นระยะเวลาของคลิปเราด้วย แล้วก็เท เพื่อละลาย อืม ต่อไปใช้เป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะครับผมก็จะใช้ประมาณสักสองช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง เท่านี้ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งรอให้ตัวยาพาราละลายก่อนนะครับแต่ปกติตัวยาพารามันก็ละลายง่ายอยู่แล้วนะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง ชุดนี้ฉีดพ่นได้แค่ต้นเดียวนะครับแต่ถ้าต้นเล็กก็สามารถฉีดได้หลายๆครั้ง ช่วงเวลาในการฉีดพ่นควรฉีดพ่นช่วงที่ไม่มีฝนควรฉีดพ่นในช่วงเช้านะครับ เพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเนาะเพื่อเพื่อนๆก็เห็นว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันต้องใช้แสงอยู่แล้วใช่ไหม อ่ะพออย่างที่ผมบอกนะครับเวลาต้นพืชทุกชนิดเลย มันยังไงมันก็ต้องติดดอกถ้ามันมันกินอิ่มใช่ไหมกินอิ่มพร้อมที่จะ เบ่งของดอกแล้วแต่ดอกมันยังไม่ติดเราก็ใช้วิธีการแกล้งเลย บังคับให้น้องเขาติดดอกเนาะ ต่อไปเราทำการกรอง วิธีการต่อไปนี้เราจะจำไปไปฉีดพ่นนะครับ เพื่อหาเป็นผ้าขาวบางแบบนี้ นำมากรองอัตราน้ำ ส่วนผสมอยู่ที่ครึ่งลิตรนะครับ เทเข้าไป จะได้ลักษณะนี้ เดี๋ยวผมเติมน้ำเข้าไปให้ในอัตราส่วนที่พอเหมาะ สูตรนี้เราไม่ต้องใช้เป็นสารจับใบนะเราใช้เป็นเพียวๆอย่างนี้เลยนะครับ ทำการนำมาใส่กับสเปรย์ฟอกกี้ของเรา ลองไปทำตามดูก็ได้นะสำหรับใครที่ สายปลูกมะนาวพันธุ์ดูไบ <laughs> ปลูกทีไรไม่มีลูกมีแต่ใบ พอปลูกมะกรูดดันไม่มีใบ <laughs> ใช่ไหม นี่นำสูตรนี้ไปฉีดพ่นเลย เร่งอัตราการติดดอกได้เร็วมากๆนะครับฉีดพ่นทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ก็น้องก็จะได้มีการติดดอกขึ้นมาแล้วไปเราไปฉีดพ่นกันนะครับง่ายๆมะนาวของเราต้นสมบูรณ์แล้วใบสมบูรณ์แล้ววิธีการสังเกตก็เหมือนที่ผมแนะนำไปเนาะทำการฉีดพ่นไปเลย ฉีดพ่นในช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าช่วงที่มีน้ำค้างเกาะใบได้ยิ่งดี ฉีดพ่นประมาณหนึ่งอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้งนะครับประมาณสิบห้าวันหรือสองอาทิตย์ เพื่อนๆก็จะเห็นสังเกตเห็นได้เลยว่าตุ่มตาดอกน้องจะติดขึ้นมาเป็นตุ่มเป็นเม็ดๆๆเล็กๆนะครับ นี่ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะกับวิธีการเร่งดอกมะนาวหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกเกษตรของเราไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วย แชร์ไปให้กับเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มของพวกเรา แล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกในกลุ่มของเราเนาะเผื่อใครที่กำลังปลูกมะนาวสายพันธุ์ดูไบดูเนาะอยากจะปลูกมะนาวให้มันติดลูกกันกับเขาบ้าง ก็นำวิธีการที่ผมแนะนำนี้ไปลองใช้ดูนะครับ ผมยังมีวิธีในการทำเกษตรอีกเยอะมากที่จะมารอนำเสนอให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ฝากกดติดตามผมไว้เนาะ แล้วมาอยู่ในกลุ่มเกษตรของพวกเราด้วยกัน พวกเราคุยภาษาเกษตรภาษาเดียวกันนะครับ มีอะไรก็ คอมเมนต์มานะครับผมจะตอบผมเป็นคนตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เองนะครับ อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ